Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาแล้วก็คือวันสิ้นปี ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะ กำลังจะไป ไปเกาะช้าง กลับที่บ้าน ตอนนี้ออกมาแล้ว จริงๆมันก็ไม่ไม่เช้าขนาดนั้นแล้วนะคะ แวะกินข้าวมาแล้วด้วยเดี๋ยว เอาให้ดูว่าไปกินอะไรมา เจอกันที่ท่ารถแล้วกันค่ะ บ๊ายบายตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะคะ กำลังรอขึ้นเรืออยู่ ตอนนี้ถึงท่าเรือแล้วนะคะ กำลังจะเดินไปหาที่นั่งกัน คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะวันนี้
Much, much later.
ตอนนี้ถึงโรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมที่มาพักชื่อ เดอะเดวา เท่าที่เห็นคือคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะ ทั้งที่เป็นวันสิ้นปีเนาะ มีแต่ส่วนใหญ่มีแต่ฝรั่งมากกว่าเจอกวางเลยนะคะ เขาเอาแบบไม้มาทำอะ น่ารักมาก คือมันตลกอะ แต่มันก็น่ารักมาก นี่ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ นี่ แล้วก็เปิดตรงนี้ เป็นประตูเปิดมา แล้วก็เป็นอ่าง คือพารูมทัวร์ก่อน ก่อนที่จะต้องไปไหนสักที แล้วก็นี่เป็นที่ shower ห้องอาบน้ำ ตรงนี้ จริงๆมันทะลุกับประตูหน้าประตูห้องได้เลย เข้าได้สองทาง เพราะว่าตะกี้เป็นเตียงนะคะ ค่อนข้างที่จะดี อร่อยมาก มันเป็นแบบน้ำเหมือนรสชาติเหมือนน้ำขิงแต่ว่าซ่าๆค่ะ สีสวยมาก มันเข้ากับแหวนเลย ไอศครีมนะคะอันนี้สตรอเบอรี่สีเขียวคือพิสตาชิโอแล้วก็วานิลาค่ะ อันนี้เป็น รสพิสตาชิโอค่ะ คืออร่อยนะ มันหวานแต่แบบมันก็หวานแหละ แล้วก็ถั่วแบบถั่วถั่ว สวัสดีค่ะ เย้ กลับมาถึงโรงแรมแล้วนะคะ เมื่อกี้ไปคาเฟ่มาที่ชื่อว่าโซบีชเนาะ คนเยอะมาก แล้วก็ไม่ ไม่ เขาไม่เสิร์ฟอาหาร เพราะว่าเหมือนมันยังไม่ถึงเวลาที่ ที่เขาจะเสิร์ฟอาหาร ก็เลยมีแต่เครื่องดื่ม แล้วก็ไอศครีม เราก็เลยสั่งมาแค่นั้น แล้วก็ถ่ายรูปเล่นนิดหน่อย คือกลับมาถึงโรงแรม เดี๋ยวสักพักก็จะอาบน้ำนะคะ เปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็ไปทานข้าวเย็นกัน เฮ้ย อันนี้เป็นต่างหู ที่เพิ่งใส่เลย ตอนต้นคลิปไม่ได้ใส่ เพิ่งใส่บนรถ น่ารักไหม
Two hours later.
ก็คือตอนนี้เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย กำลังเดินไปทานข้าวนะคะ เป็นของโรงแรมเนาะ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองพันยี่สิบหก แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สวัสดีปีใหม่นะคะ อ่า ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ใครผ่านมาดูช่องนี้เนาะ ขอให้ ปีหน้าเป็น หมายถึงปีนี้ เป็นปีที่ดี เป็นปีที่ทำงานน้อยๆ มีเงินใช้เยอะๆนะคะ คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ คืนวันที่ สามสิบเอ็ด ของเราก็คือมีกินข้าว countdownอะไรดูพลุอะไรประมาณนี้เลย แล้วก็สำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันที่จะไปดำน้ำ คิดว่าน่าจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไม่มีกล้องที่สามารถลงน้ำได้ค่ะ อาจจะเป็นเอารูปมา recap ให้ดูหรือว่า เป็น recap ประมาณนี้เนาะ ก็คือวันนี้อาจจะต้องไป อาบน้ำล้างหน้าอะไรให้เรียบร้อยแล้วนี่ก็คือถอดต่างหูถอดสร้อยออกหมดแล้ว แล้วก็แสงเสริงอะไรก็ไม่ดีผม <laughs> อะไรก็ ไอ้นี่หมดแล้ว เพราะว่าจะนอนแล้วค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าเหมือนกัน ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับวันนี้ค่ะ
The next day.
Good morning ค่ะทุกคน วันนี้วันที่เช้าวันที่หนึ่งแล้วนะคะ ลงมาทานอาหารเช้าของ ที่โรงแรม เสร็จแล้วก็จะเช็คเอาท์ออกไปดำน้ำนะคะ ตอนนี้หน้าสดมากไม่ได้แต่งหน้าเลย มีรอยสิวเต็ม กินข้าวก่อนค่ะ มาถึงที่พักใหม่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าพักเพราะว่าจะไปดำน้ำเลยเนาะ อันนี้ก็คือนั่งรถต่อเลยค่ะ เราจะไปด้วยกันทั้งหมด สาม เกาะนะคะ เป็น private เลยก็คือบนเรือมีแต่ครอบครัวของเรานะคะ สาม เกาะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร เพราะว่ามันมันถ่ายยากอะทุกคน หมายถึงว่าเราไม่ได้มีแบบพวก GoPro หรือกล้องที่มันสามารถลงน้ำได้ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรมา ก็จะเป็นแค่บรรยากาศตามเกาะต่างๆที่ไปมานะคะ น้ำใส ส่วนเกาะแรกคือปลาเยอะมาก ดีมากเลย ดำน้ำเสร็จแล้วนะคะ คือมันเหนื่อยมาก ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ ตอนแรกคิดว่าสามเกาะก็คงโอเคแหละ แต่คือมันโอเคนะ แต่ว่าเออมันก็เหนื่อยอยู่ดีอะ นับถือคนที่เขาแบบดำทั้งวันจริงๆ อันนี้ก็คือแวะซื้อขนมครกนะคะ หลังขึ้นเรือ
ไม่อร่อยอ่ะ
เสร็จแล้วก็จะกลับโรงแรมกันค่ะ วิวสวยมากทุกคน อันนี้คือวิวจากหน้าห้องเลย แล้วก็มาทานอาหารเย็นนะคะ คืออาบน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ออกมาทานข้าวกันเนาะ แอบรู้สึกว่ามันต้องอร่อยได้มากกว่านี้ เออ ขอไม่บอกชื่อร้านแล้วกัน ไปคิดว่ามันแบบ เออ คิดว่าบนเกาะมันจะต้องมีอะไรที่อร่อยกว่านี้ หมายถึงร้านที่อร่อยกว่านี้แน่นอน
ไม่เผ็ดค่ะ
เสร็จแล้วก็ออกไปเดินตลาดค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังกินไม่หนำใจ ทุกคนเป็นไหมเวลาที่เรารู้สึกว่าอาหารมันยังไม่ได้อร่อยขนาดนั้น มันเหมือนมันจะยังไม่ fulfill แล้วเราจะต้องหากินอะไรที่มันรู้สึกอร่อยอ่ะ คือชีวิตเด็กอ้วนมาก
รอโรตีค่ะ มาสั่งโรตีไว้ โรตีชีส โรตีชีสฟินฟิน
ตอนนี้กลับถึงห้องแล้วนะคะ จะมากินโรตีแล้วก็ของอื่นๆที่ซื้อมาเมื่อกี้ มีรสนูเทลล่านะคะ โรตีแล้วก็ใส่ชีส มีกระบับ แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา นี้
หลี
กิมจิ
ที่แบบม้วนๆ
คิมบับ
เออ เป็นข้าวใช่
เออ
น้องภู น้องภูน้องพีม
ไอซ์ฮอกกี้
Day three.
Третий день.
วันสุดท้ายแล้วนะคะ วันสุดท้ายไม่มีอะไรเลย ก็คือทานอาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เดินทางกลับ วิวแต่วิวสวยมากแบบ ทุกคนมันสวยมากจริงๆ คือทานข้าวอยู่แล้วมองออกไปแบบนี้แบบนี้เลย คือแบบฟินมากอ่ะ นี่อันนี้คือแขกเขาลุกไปแล้วนะคะ คือแบบมองออกไปแล้วโอ้สวยจริงๆอ่ะ คือสิบเต็มสิบ คลิปนี้หน้าสดเยอะมาก แต่ว่านั่นแหละค่ะ มันจะกลับแล้วเนาะ แล้วก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนด้วย ก็เลยไม่แต่งหน้าไม่ทำอะไรเลย เพราะว่าแค่มาทานข้าวอย่างเดียวนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยทุกคน อันนี้เดินทางกลับแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย